สวัสดีครับ ดีแทค Delivery ส่งเร็วทันใจง่ายๆใน สาม ขั้นตอน อันดับแรกนะฮะเพียงหยิบสมาร์ทโฟนของท่านขึ้นมาเข้า Facebook แล้วก็ค้นหา ดีแทค Center Shop เมื่อท่านเข้ามาสู่หน้าเพจเรียบร้อยแล้วท่านก็เลือกจุดบริการของเรา จุดบริการก็มีดังนี้นะฮะ สามารถเลือกได้ง่ายๆครับ เมื่อเลือกจุดบริการกันได้แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ แล้วก็เลือกสินค้าครับเลื่อนดูได้จะมีอยู่ในเพจนะฮะโปรโมชั่นสินค้าเราจะมีการอัปเดตทุกวันเลือกรุ่นที่ท่านต้องการนะครับ หลังจากนั้นกดส่งข้อความมาที่เพจนะฮะแจ้งชื่อสินค้าได้เลยเจ้าหน้าที่ของเราจะทำการจัดเก็บข้อมูลแล้วก็ตรวจสอบพร้อมให้บริการต่างๆกับท่านจนครบถ้วนนะครับ หลังจากเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่ก็ทำการจัดเตรียมสินค้านะฮะเพื่อเตรียมนำส่งให้กับคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับว่าทางเรามีมาตรการป้องกันเป็นอย่างดีนะฮะเพื่อให้สินค้าทุกชิ้นปลอดภัยนะฮะ เรารับสินค้าได้ภายใน สี่สิบห้า นาที และฟรีค่าจัดส่งใน ยี่สิบ กิโลเมตรแรกนะครับผม